สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ช่วงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เก่งก็จะมาคุยกันในเรื่องของเอ่อน้องทุเรียนนะคะ น้องทุเรียนต้นนี้ค่ะเขาเรียกว่าเอ่อเป็นสายพันธุ์นะคะ โบราณนะคะเขาเรียกว่าเอ่อเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณ ชื่อว่ากบพิกุลนะคะเพื่อนๆ กบพิกุลต้นนี้ค่ะ เก่งปลูกมาได้ประมาณสองปีแล้ว แล้วก็พอดีมันติดกับต้นมะม่วงเนาะมันโดนยางมะม่วงเนี่ยค่ะ มันก็เลยติดโรคเนาะมันโดนกิ่งมะม่วงเห็นไหมคะ มะม่วงเนี่ยค่ะ มันเป็นมียางอะมันทำให้ยางเนี่ยค่ะ โดนน้องทุเรียนเก่งก็เลยจับน้องทุเรียนเนี่ยค้ำไว้กับเสา เพราะว่ากิ่งมันไปพาดกันมันโดนนะคะ มันติดโรคมา เพราะว่าพวกมะม่วงพวกนี้ค่ะเขาอะค่ะ ออกลูกมาเก่งว่าเดี๋ยวถ้าตัดเสร็จเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอบนี้ได้เก็บลูกเสร็จเก่งต้องแต่งกิ่งทิ้ง แต่งซีกหนึ่งเลยอะค่ะ เพราะว่ามันทำให้ยางพวกนี้ทำให้น้องทุเรียนของเก่งดูดิ แม่เสียดายมากเลยก่อนหน้านี้นะสวยมากเลย เพื่อนเชื่อไหมเดี๋ยวเก่งจะมาให้ในเรื่องของป้องกันเชื้อรากันนะ การป้องกันเชื้อราของเก่งนะคะ เก่งก็จะให้อินทรีย์นะคะ อินทรีย์เนี่ยค่ะ เก่งจะให้ไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาตัวนี้ค่ะ จะช่วยในเรื่องของป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วก็ทำให้น้องอะค่ะ อาจจะดีขึ้นนะคะทำให้น้องดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเก่งจะให้เนี่ย แบบว่าเป็นผงเลย แล้วเดี๋ยวเก่งก็จะตักให้บริเวณรอบลำต้นนะคะ เนี่ย อ่ะเราจะให้กันอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมเก่งให้เป็นผงเลยนะ เป็นผงเนี่ยค่ะ เก่งเก่งให้ไปบริเวณรอบโคนเลยนะ ให้ไปให้ไปแบบบริเวณแบบนี้เลย แล้วก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำอะค่ะ เอาน้ำนะคะ มาเป็นฝักบัวค่ะ น้ำเป็นฝักบัวมาราดกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ในระหว่างที่ให้เอ่อ ให้ให้ไตรโคเดอร์มาเสร็จเก่งว่าให้น้ำหมักด้วยก็ได้ น้ำหมักนี่ก็สามารถให้ได้ทั้งแบบว่าอย่างนี้นะคะ ใส่ไปกับน้ำแล้วก็ราดไปที่โคนเลยนะคะ ให้ไปพร้อมๆกันอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆอ่ะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยน้ำหมักตัวนี้ค่ะเป็นน้ำหมักประยุกต์นะคะ เป็นอาหารแล้วก็มีสารปรับปรุงดินเรียกว่าฮิวมิก เดี๋ยวเราก็จะให้กันไปเลยนะคะ อ่ะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็เก่งก็จะให้แบบนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะจากบ้านสวนเรานะคะเพราะว่าน้องทุเรียนนะคะเนี่ยเห็นไหมมันติดกับต้นมะม่วงเพราะฉะนั้นเก่งก็เลยป้องกันเชื้อรานะคะที่ลำต้นก็ป้องกันแบบนี้อ่ะอันนี้เก่งก็เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะมาฝากนะคะแล้วก็มาบอกกล่าวเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจนะคะแล้วก็อยากจะแบบว่ารู้ข้อมูลอะไรเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ยินดีนะคะดันคอมเมนต์ได้เลยเก่งยินดีค่ะตอบคำถามแล้วก็แนะนำนะคะเคล็ดลับอะค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะจากบ้านสวนเราเนี่ยขั้นกลางเก่งก็ปลูกด้วยน้องฝรั่งหงเป่าสือนะ เนี่ยหงเป่าสือนะคะอ่ะ วันนี้ค่ะอะไรก็แล้วแต่ค่ะเราก็ต้องดูแลเนาะอ่ะวันนี้นะคะเห็นไหม ปลูกอย่างน้อยเราก็ได้กินนะผลไม้ปลูกเบียดกันแน่นเกินนะคะปลูกเว้นระยะห่างด้วยนะเพื่อนๆตอนแรกเก่งปลูกเก่งก็ไม่รู้หรอกมันจะรอดไม่รอดแต่อันนี้มันรอดไงคะอ่ะทีนี้เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขกันนะก็ใช้ไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อราแล้วก็ให้อาหารสารปรับปรุงดินไปด้วยก็ฮิวมิคอ่ะถ้ายังไงวันนี้เก่งก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นไปแล้วค่ะจากใจนะคะไปแล้วค่ะอย่าลืมกดคอมเมนต์ให้กันนะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นไปแล้วค่ะบ๊ายบาย